สบายดี
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูเนาะมาพบกับช่อง
น้องแฝดบอมยู
น้องแฝดบอมยูคือมื้อนี้น้องบอมน้องยูพา พี พี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะมาบ้านหลังเก่าเพราะว่าเราสองคนมีแผนการตั้งอ่าไว้กับบ้านหลังเก่านี่เลยเนาะ
แม่นมื้อนี้มีแผนการเนาะทุกคนมีแผนการใหม่ที่บ้านหลังเก่า นี่ต่อไปนี้ทุกคนบ่ต้องเอิ้นบ้านหลังเก่าของน้องแฝดแล้วเด้อเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนาะ
ยังบ่มีเพื่อเอิ้นซะมีแต่น้องบอมเอิ้นผู้เดียว
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวให้น้องยูบอกว่าชื่อหยัง
คือเราเปลี่ยนชื่อใหม่ของบ้านหลังเก่าก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าบ้านสวนเนาะทุกคน
บ้านสวนสไตล์บอมยูนะ
คืออ่าก็เป็นหยังคือว่าเอิ้นบ้านสวนเนาะก็คือตอนนี้บ้านเก่าหลังเก่าของเรานี้กลายเป็นบ้านสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เลยว่าบ่ฮ้องชื่อว่าเป็นบ้านหลังเก่าเนาะเราจะฮ้องชื่อว่าเป็นบ้านสวนเพราะว่าเราปลูกอ่าหลายสิ่งหลายอย่างใส่บ้านนี้แฮงเนาะเวลาที่เรามาบ้านนี้ก็รู้สึกว่ามีธรรมชาติอ้อมตัวเราหลายขึ้นทุกที่เนาะทุกคนไหม
นี่ นี่ เฮ็ดให้เฮ็ดให้บ้านหลังนี้เป็นบรรยากาศที่แบบมีป่าไม้มีป่าไม้มีมีต้นไม้หลายอย่างชนิดหลายชนิดเนาะเวลาฤดูกาลเก็บเกี่ยวเก็บกินก็ได้กินนำเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้เป็นสวนผักสวนมีแน่
บรรยากาศ ดี ใจเดียวมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนมารีวิวบ้านหลังเก่าอีกรอบเนาะแล้วก็แอปอัปเดตเบิ่งอ่าเศรษฐกิจพันล้านของน้องแฝดเอาไปฮอดสิได้แล้วคือ
นี่
เราเคยมาเอ็ดคลิปเทื่อนึงแล้วเนาะแต่ว่าคือคลิปนั้นหั้นเนาะอยู่กองโกโปรแต่ว่าตอนนั้นหั้นคือแมมที่น้องบอมน้องยูใส่เดี๋ยวนี้หั้นพังไปแล้วก็เลยว่าเอาคลิปนั้นมาบ่ได้เนาะทุกคน
เอาคลิปออกบ่ได้ก็คือตอนที่เรา
เอาคลิป คลิปมันมีจักกล้องแต่ว่าบ่เห็นอยู่ในโทรศัพท์เนาะเราก็เลยว่าเอาออกบ่ได้ก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิแบบรีวิวเลยเพราะว่าคลิปแล้วนี้แม่นเราปลูกกล้วยแบบบ้านๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ว่าอ่าเอาออกบ่ได้เนาะทุกคนเราก็เลยว่าสิมาอัปเดตว่ากล้วยของเราหันไปฮอดสิได้แล้วตอนนี้คือปลูกปลูกได้เกือบฮอดทิศแล้วเนาะ
นี่ แม่ แม่ตั้งแม่ตั้งขึ้นว่าเป็นธุรกิจพันล้านเนาะเพราะว่าถ้ากล้วยใหญ่มาแล้วเราก็คันคันเรากะทุกคน
บ่บ่ธุรกิจพันล้านแล้วแม่นอยู่ข้างหลังเฮานี้
อ๋อๆแม่นบ่ <laughs> นี่เราก็คือ
<laughs> คือน้องเราเคยตั้งชื่อไว้ให้แล้วธุรกิจพันล้านที่ครอบครัวพากันสร้าง
นี่ อันนี้ก็ธุรกิจคือกันอีกธุรกิจอย่างหนึ่งที่แบบสองอ่าปลูกไว้ให้แม่แบบนี้นะเวลาเราบ่กินเออบ่แม่นบ่กิน <laughs> เวลาเรา
เวลามันเป็นหลายเราก็สามารถขายได้
แม่น แม่นเราปลูกพออยู่พอกินเนาะแต่ว่ามันเหลือกินแล้วเราก็บ่แม่นเหลือกินพอกินแล้วเราก็ไปขายต่อแบบนี้นะแบบซอกหารายได้เข้ากับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน
ไปเดี๋ยวไปพร้อมรีวิวเฮือนหลังเก่าเอ้ยสไตล์บอมยูบ้านสวนสไตล์บอมยู <laughs> คือบอกได้เลยทุกคนอย่าพามาสไตล์เอออย่าพามาบ้านสวนบอมยูตอนสวยเด้อ
อ่าบ้านสวนสไตล์บอมยู <laughs> มันร้อน
มันร้อน คือตอนนี้มันร้อนแฮง
ถ้าคือว่ามันได้ประมาณหกเจ็ดเดือนก็เนาะจังค่อยมาเนาะ <laughs> อ่า
ไปเดี๋ยวเราก็สิพร้อมพา
มีมีแผนการจะเปิดให้ท่องเที่ยวอยู่เนาะไวๆนี้
คุณนายเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าผู้เดินสิเข้ามาบ้านสวนก็ได้
เอาเพื่อเพื่อนเบิ่งก่อนแม่รอบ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 
มึง มึงประตูทางเข้านี่ก็อันตรายแล้ว
รอบรอบๆมันก็จะประมาณนี้เนาะ
นี่บ้านสวนน้องแฝดก็ประมาณนี้ทุกคน
ไป
ไปเข้ามาเลยเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปรีวิวก่อนเนาะ
ยินดีเดี๋ยวน้องยูสิเอ็ดติดป้าย
เอ็ดมอ
ไว้ติดป้ายอันบ้านสวนสไตล์บอมยูใส่นี่เนาะใส่ประตูนี่
แม่นมีอย่างต้องการโทรอ่าอ๋อก่อนที่เข้าไปก็ต้องเอ็ดสบายดียินดีต้อนรับเข้าบ้านสวน <laughs> แม่เออสมมุติสมมุติเป็นแขก
เออ ประมาณนี้กันเนาะ สบายดียินดีต้อนรับพี่พี เอฟ ซี เซินชม
เข้าสู้เข้าสู้บ้านสวน
เขาซื้ออ่ะเซินส้มกันอย่างว่าผ่อนจบเฮ้อเฮ้อผู้ว่าว่ามันแม่เฮ้อเซินส้มบะสบานสวนสไตล์บอมอยู่ได้เด้อ
เออ เออ ไป
นี่เขาคิดว่าคือเนาะ
อืม
คืออ่ะเข้ามาปุ๊บเนาะแม่ก็ได้แบ่งดินสองตอนไว้เนาะทุกคน ตอนหนึ่งก็คือเขาปลูกมะกล้วยเนาะ ขากระสั้นเกิน
เออเอ็ดข้ากะสัน
อุ้ยยานบอม อุ้ยยานบอมรอดเอาไหมบอม
นั่น นี่ข้ายาวอยู่น้องบอม เตียแล้วบ่เห็นบ่
คือ เข้ามาปุ๊บกะ
อันนี้อันนี้มัน
พอต้นมะกล้วยเนาะ
อันนี้ยังอันนี้คือแม่นสายสายอย่างก็อยู่
สายไฟสายโทรศัพท์
อ่าสายโทรศัพท์สายโทรศัพท์ที่เพิ่นบ่ใส่แล้วเพิ่นอัน
สีเก่า อืม
หลานแม่หันเป็นคนเฮ็ดเวียกนำบริษัทสายอันสายโทรศัพท์เนาะเพิ่นบ่ใส่แล้วเพิ่นก็มาให้แม่แบบนี้เพราะว่า
ก็คือด้านนี้
เฮาได้เอาอันนี้มาเฮ็ดก็คือบ่มีบ่มีได้ไปบ่ได้ไปซื้ออันหยัง ลักหัวบ่แม่น
บ่บ่ได้ไปซื้อหนามักจับ
เออ <laughs> ลักหัว
เอาเดี๋ยวลักหัว
ลักหัวเว้าผิดๆพลาดๆเนาะ
คืออันมะกล้วยนี่เนาะทุกคนเฮากระปลูกได้ประมาณ เกือบทอดคิดแล้วเนาะตอนนี้กะบึ้งแม่หันตัดออกแม่ตัดออกแล้วปลูกแล้วก็ตัดออกแล้วมันจนว่าป่งใบแล้วเนาะตอนนี้คือแบบขึ้นงามแฮง
เบิ่งใบ หญ้ากระโป้งเลยบ่แม่นแต่อันใบมะกล้วยได้โป่ง
เออ ไปเบิ่งใบกล้วย
อันหญ้า
มะกล้วยนี่เนาะมะกล้วยนี่จะเป็นมะกล้วยน้ำเด้อทุกคนน้องแฟดจะปลูกมะกล้วยน้ำหลายกว่าส่วนหลายคืออ่าคนลองศาสตร์เขาเจ้าจะมักกินกล้วยน้ำเพราะว่ามันเอาไปเฮ็ดอ่า
เฮ็ดขนม
อาหารหลายรูปแบบได้เนาะ
อืมเฮ็ดเฮ็ดขนมได้
ถ้าปลูกกล้วยหอมนี่บางคนอ่าก็มักอยู่แต่ว่ามันสามารถไปนำเป็น ผลิตอันต่างๆกับโบคักปานใดนะทุกคน
ผลิตเป็นขนม
คือกล้วยน้ำนี่เป็นขนมจืนก็ได้เราสามารถไปเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ได้เนาะ
เฮ็ดข้าวต้มก็ได้
แม่นแล้วคำว่ากล้วยหอมนี่แม่จะบ่อยากปลูกหลายกว่าเพราะว่าอยู่สวนไอ้นั่นก็เป็นกล้วยหอมหมดแล้วแม่ก็เลยว่าเอาออกมานี่ปลูกกล้วยน้ำเนาะ กล้วยน้ำนี่ก็เอามาแต่สิใดก็น้องบอม
แต่อันแปะกับดินเอ้ยอูคำ
แปะกับสวนพี่อูพุ่นเนาะไปขอเอาเปี้ยมมาจากเพิ่นเนาะ
แม่น ไปเอาตอนที่
ประมาณนี้เนาะทุกคน
ตอนที่เอ้ยอูกับปลูกตอนนั้นฮะเนาะ
แล้วก็อัน ต้นมะพร้าวน้องแฟดนี่ก็คือตอนนี้กำลังเป็นมากเนาะ
จอมาก
มีพี่มีอ่า เอฟ ซี หลายๆคนถามว่าส้มโอใหญ่แค่ไหนแล้วก็คือใหญ่ซ้ำนี้ ใหญ่ซ้ำนี้
จองได้เด้ออยู่
ใหญ่ซ้ำนี้แล้วเด้อใหญ่ซ้ำนี้แล้วนี่ส้มโออันนี้นะใหญ่ซ้ำนี้แล้วแต่ก็อันอยู่หันแม่กับบักออกมือเพราะว่ามันห่มแล้วมันซีเอ็ดให้สวนเฮาบ่งามเนาะทุกคน
จองได้เด้อ
เดี๋ยวที่มีลำไยลำไยนี่เป็นดอกเอาแท้ว่าแต่ว่าบ่เป็นมาก
บัดสุดท้ายเป็นบ่เป็นมากเป็นดอกบ่เป็นมาก
เออ มีพี่ๆหลายคนอันคอมเมนต์มาบอกน้องบอมน้องยูเด้อว่าเฮ็ดจังใดจึงสามารถเฮ็ดให้มากไม้ติดได้เนาะคือฝนตกมาแล้วมันล่นหมดนะมันเป็นดอกเอาแท้ว่าคือคนอื่นมาเห็นก็จนสะอ้อนแต่ว่าบ่เป็นมากความเป็นดอกให้จนสะอ้อน
จนท่วง ความเป็นดอกขนาดคุณกุ้งบัดเป็นมากแล้วนะนะงาจนบาง ข้างในส่วนตัวนี้ก็จะประมาณว่ามี
มีมักนัด
มะกล้วยมะนัดแต่ว่าเขาจะไม่ได้เข้าไปเนาะสวนตัวนี้เพราะว่ามีมีหญ้าหกหลายกลัวงูเพราะว่าผมได้เอาเกลือโบกมา
คืออยู่สวนอันนี้นะเฮาสิปลูกมักนัดอีกเนาะปลูกมักนัดซับว่างเดี๋ยวพี่น้องทุกคนแม่ว่า
สับใส่ว่างกล้วย
สิปลูก สิปลูกมักนัดซับใส่ว่างกล้วยเอาแล้วเฮาก็ได้กินได้กินสองชนิดคือมักกล้วยกับมักนัดพร้อมเลย ไปเดี๋ยวน้องยูจะพาทุกคนไปอัปเดตอ่าธุรกิจที่ครอบครัวเขาสร้างมาด้วยกันตอนนั้นเนาะว่าตอนนี้ใหญ่ไปซ้ำใดแล้วเนาะ
โอ้บ้านสวนของเราเย็นมากเลยตอนนี้
ตอนนี้คือเราจะมาอัปเดตอ่าธุรกิจครอบครัวของเราสร้างเนาะว่าไปฮอดที่ใดแล้วคือตอนนี้นะทุกคนแบบแดดฮ้อนอยู่แต่ว่าอากาศดีดีเนาะมาบ้านสวนมือเนี่ย
ลมพัดวิววิว
ลมพัดดีขนาดเลยคือแบบคือบรรยากาศก็เขียวสดงดงามเนาะ
แต่ว่าอยู่อันแต่ว่าเฮือนเพิ่นคือว่าบ่เห็นลมพัดเนาะเห็นลมพัดแต่เฮือนเฮาซั่นได้
เข้า เข้ามาคือบ้านน้องสวนน้องแฝดนี่คือสิมีเกือบครบทุกอย่างเนาะ
ผลไม้เลยเนาะ มัก
คือมีมักพุกมักม่วงเอ้ยมักม่วงครับบ่มีเนาะ
มะม่วงมันบ่มี
มีมักพุกแล้วก็มักลอดลากลำไยมักกล้วยมักนัด มักอ่า
มักหุ่ง
มักหุ่ง
มักพร้าว
มักพร้าว ผักหวาน
ผักหวานเจ็บมาก
มักเอิก
มัก
แล้วก็อุ้ยหญ้าหลายอย่างทุกชนิด <laughs> โดยที่หาบ่ได้ปลูกก็ขึ้นเองนะ เข้ามาแล้วทุกคนก็คือประมาณนี้
มีอันมีมากอันนั้นแน่มากน้ำนมแน่ มากน้ำนมคือตัดไปละ
มองหนวดที่ตัดไปแล้ว บึ้งไหมมากลำไยต้นนี้หันงามแพ้งามว่าแต่ว่าบ่เป็นมากที่จังใดก็บ่เป็น
แม่ทุกน้องบอมสิให้ทุกคนเบิ่งงานหนึ่งจะเป็นมากอยู่สามมากอะสิสี่มากอะสิเนาะ
สามสี่มาก
ปีกายนี่เป็นหลายเลยต้นนี้นะเนาะ
นี่ทุกคนคือบ้านสวนของเออแม่เออธุรกิจของเราตัวนี้ก็ขึ้นงามอยู่ประมาณนี้เนาะคือเครื่องนึงทุกคนอาจจะเห็นเครื่องนึงเขาเสียและเครื่องนึงเขายังไม่ได้เสียเนาะ
เสียเสียหญ้า
เสีย ก็คือว่า
เสียเสีย
ก็คือว่าเรามาเสียมือนั้นน่ะเสียแล้วฝนตกแล้วมันเป็นหญ้าหัวเลิกแบบสนิทนี่เนาะ
อืม
หญ้ามันมีหัวมันมีเลิกนะมันเป็นหัว
หญ้าหัวเลิกสนิทแบบนี้
คือเขาเสียซ้ำใดนะมันก็ขึ้นอยู่คือเก่ามันก็ขึ้นอยู่คือเก่าแล้วเขาก็เลยว่าถึกฝนตกอีกแล้วมันแห้งขึ้นกว่าเก่าอีกเขาก็เลยว่าเสียได้ครึ่งนึงประมาณนี้เนาะถ้าประมาณแดดดีๆพุ่นเลย
อ่ะโตโตโตบริเซียนี่นะเบิ่งทุกคนบ่เห็นป้ายางเนาะมาเบิ่งตัวเสียนี่ก็พอเห็นอยู่
มันเป็นเสีย อุ้ยตัวเสียนี่กำลังขึ้นงามขนาดเบิ่งแม่เบิ่งยอดมันขึ้นแม่งามขนาดนี้
อืม ก็แม่นเอ้ย
อืมแล้วถ้าประมาณอีกฟ้าแดดดีๆแล้วเราก็จึงสิเสียอีกครั้งนึงเนาะ
อืม เอาฟ้าแดดกาพู้นแหล้วจึงมาเคลียร์สรุปเลย
คือมื้อนี้มันมันแดดแห้งเอ้ยมันมันฟ้าฝนหากระตกแดดแล้วเราก็เลยว่าบ่มาเสียมันนะเสียแล้วหญ้าแห้งขึ้นงามเนาะ ไป
แห่งไก่คันเป็นพักแม่นี่ซ้ำสิขาย
คือ คือเราก็อัปเดตคือประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวเพิ่นดึง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมากเลย
เดี๋ยวเพิ่นดึงออหมดเลย
เกือบเกือบ เกือบขึ้นเอวน้องอยู่แล้วเนาะนี่ประมาณนี้เนาะ
ต้นเดียวนี่ละ
ต้นเดียวแล้วเกือบฮอตเอวประมาณนี้เนาะ อู้ต้นนี้แห่งฮอตกระเพาะพี่ละ
บ่แม่นบอมอันนี้นะฝรั่ง
บอต้นเนอนี่
ไปบัดนี้น้องปอมน้องยูจะพาทุกคนไปลงมือเฮ็ดสวนเนาะอัปเดตอ่าสวนผักต่างๆแล้วก็สิอัปเดตสวนเนาะเรายังบ่ได้อัปเดตดอกเนาะแต่ว่าเราสิไปเริ่มเฮ็ดตอนนี้เลยเพราะว่า มือใดก็บ่ทันนะทุกคนเราบ่อยากให้ปะให้ดินว่างเปล่าเนาะเราก็เลยว่า
แม่นต้องเฮ็ดให้ดินเป็นประโยชน์
อยากเฮ็ดให้ ต้องเฮ็ดให้ดินเป็นประโยชน์เพราะว่าอ่าบ้านนี้ก็คือเอาอีหยังใส่ก็งามหมดเพิ่นว่าเนาะ
เป็นดินดำดินพื้นเมืองงาม
เราก็เลยว่าต้องเฮ็ด เราต้องเฮ็ดให้มีประโยชน์เนาะทุกคนเราสิไปลงสวนแด่มื้อนี้เนาะไปก่อนอื่นสิพาทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกคนไปขุดสวนพร้อมน้องอยู่เนาะเพราะว่าอ่าเราบ่ฮู้ว่าสิขุดได้ไปหลายส่ำใดเพราะตอนนี้ก็สิบสองโมงตอนสวยพากันมาขุดสวนความมั่นความห้าวหั่นนะบ่แม่
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง
คือสิบเอ็ดโมงว่าไปเดี๋ยวไปขุดสวนพร้อมกัน
เพราะว่าหาแต่เฮ็ดเวียกแล้วแต่งอยู่แต่งกินให้พ่อแล้วก็ให้พ่อกินยุกกินยาแล้วก็หาแต่มางานหลังเก่าเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เขาสวย ไปเดี๋ยวไป
ทุกมือก็ประมาณนี้ทุกมือเนาะแต่ว่ามันก็บ่ฮ้อนปานใดถ้าว่าอยู่บนแดดก็ฮ้อนเนาะถ้าอยู่บนฮ่มแล้วมันสิอัดแบบเย็น
แม่น อืม
เย็น
ไป
เย็นแบบลื่น
เดี๋ยวเราไปขุดสวนด้วยกันนะ
เขาอิดก็มีความสุขเลยนะสู
มีความสุขมากมาย
ย้อน
มีความสุขมากมายที่การทำสวนแล้วมันแดดร้อน เสียงยาวสัน
ส่วน
พอจะเป็นสะใภ้ไทยไม่ได้หรอกเธอเสียงยาวก็ยังไม่ขาด
คือส่วนอันนี้ของเอ็ดล้อมอยู่ประมาณนี้เนาะสิเอ็ดส่วนผัก
นี่เนาะก็สิให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะความกว้างความยาวอ่าประมาณนี้เลยเนาะเราจะเอ็ดส่วนผักส่วนมีกินเพราะว่าเฮ็ดอยู่เหือนหลังไม่ น้ำก็บ่มี น้ำบ่มีน้ำมันลำบากน้ำน้ำเนาะพ่อกับบ่สบายไปแก้น้ำบ่ได้แด้เฮาเฮ็ดฮดสวนบ่ได้
ทุกคน ลืมบอกไปเนาะส่วนหลังนี้ของน้องเพชรคือมีมักรอดพร้อมเนาะอ๋อ
นี่
บอกไม่ได้เดี๋ยว พี เอฟ ซี เขาจะมาขโมยนะ
นะ
ตะกี้มันมีอันต้นมากอะ
ต้นมักซีดา
มักซิดาและเมปัก
กับต้นมากน้ำนมแต่ว่าเขาจะเฮ็ดสวนอยู่บ่อนนี้เพราะว่ามันงามดิอยู่บ่อนนี้
ไป
มันเป็นแบบขี้ฝุ่นนะทุกคนนี่มันเป็นดินดำแล้วก็เป็นแบบดินขี้ฝุ่นอย่างสินะก็เลยเฮ็ดสวนอยู่บ่อนนี้ก็
นี่เนาะ
ก็
ปลูกโอเค
ก็ตัดต้นมักน้ำนมออกเนาะเพราะว่ามักน้ำนมนี่มันบ่เป็นมากหลายปานใดเดี๋ยวจะให้น้องยู่มาหมายแล้วก็เริ่มการขุดสวน
น้ำ
น้องบอมจะใส่จกขุดน้องยู่จะใส่ส่วนหมายแล้วก็พากันมาขุดนำกันบัดนั้นเนาะ เอาเอานานเอายันใหญ่กว่านั้นออกใหญ่กว่านั้นออกนิดนึง นานมันบอกมี
เจอ
ฝุ่น <laughs> ฝุ่นดิ
โอ้ เจออันมรดกอันล้ำค่า
อืม แม่นเด็ดแล้วปะนี่
ไม่
เปลือกไม้
ทำนี้ได้แล้วนี่
อ่าทางน้องยูมันจะมืดๆนิดนึงก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าอ่า น้องยูเพิ่นซับอันนั้นน้อยนึง ที่ประมาณนี้เนาะเขาจะเอ็ดหนานความกว้างความความกว้างมันก็จะประมาณนี้
ตาเร็ว
ประมาณนี้เนี่ย โอ้เป็นสะใภ้ไทยไม่ได้หรอกเธอ <laughs> ทำงานนี่ก็ไม่เป็นแล้ว แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ เพิ่นอยากให้มันละเอียดเนาะเพิ่นก็เอาใส่เสือกเอาใส่เสือกใส่เสือก
เอาเสื้อ
เออใส่เสือกใส่เสือก <laughs> เอาใส่เสือกมาหมายหรือว่ามาแทกเนาะแต่ว่าเฮา
นี่พอเนาะบอมเนาะอันนี้เอ็ดเป็นทางเรียบเนาะ
อืมอืม กวางพอติล่ะ ได้ละได้ละสำนันยับออกยับเข้าหน่อยนึงแด้
จะมีแหละได้แล้ว
อืมว่าสิปลูกเสื้อถางยางหั่นดิสิปลูก
ปลูกสิหางยาง
ปลูกพวกมะเพชรพวกมะเขือดิดิ
เป็นยังไงบ้าง หลับตาย คืออย่าหาเฮ็ดเด้อเนาะมาขุดนานส่วนตอนเวลาสิบสองโมงคือบอกว่าน้องบอมเกือบสลบ
มื้อนี้นะบ้านสวนก็บ่เต็มใจ ลมก็บ่พัด
มื้อนี้ มื้อนี้เอาเฮงอะบ่
อุตส่าห์ยอง อุตส่าห์ยองว่าลมพัดว่าซั่นแน่มาเด้เบอร์ไม้นิ่งหน่อยเดียวนึง
สับนี้แหละเบอร์ไม่นิ่งก็ได้เนาะ ตอนนี้ฮ้อนให้ฮ้อนว่า ไปเดียวสิลงมือขุดกับน้องบอมให้ได้หลายกว่านี้เนาะ
ทุกคนได้ได้
ขุดแล้วนะทุกคน น้องยูหั่นน่ะซับข้างนี่ช่วยน้องบอมอีกยังบ่พอยังขุดช่วยน้องบอมอีกซ้ำบัดนี้
ว่าหมดสภาพเลยทุกคน
ดูสภาพ
หมดสภาพ
สภาพบ่เด้อ คือบอกเลยเลยฮ้อนให้ฮ้อนว่าเขาขุดกะพอดีได้สี่นานเนาะได้พูดละคนคนละสองนานเนาะทุกคน
นี่
มันฮ้อนแฮงบ่ได้ถ่ายต่อเนาะคือมันฮ้อนฮ้อนมื้อนี้บ่มี แดดเลยเออบ่มี
บ่มีลม
บ่มีลมเลยปานนั้น
<laughs> สิตายแล้วยังหุยแดด
อันนั้นเนาะสมแม่สมบาบาบานส่วนลมเย็นยี
วันนี้ไปลมอยู่เหือนผู้อื่นเหือนเฮาบ่ลม
นี่ เงินผู้อื่นพัดลม โอ้ยคือบอกพาได้เลยเนาะคือมื้อนี้น้องบอมน้องยูกับพา เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาอัปเดตบ้านสวนก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ไผมีอีหยังแนะนำก็บอกน้องแฟดได้เด้อเนาะคือบ้านนี้ก็บ่ได้ม้างเนาะบ้านนี้ยังคือเก่าเนาะค่ะยังสิปลูกอยู่คือเก่าเฮือนนี่เนาะแต่ว่า
ก็ยังสิไว้คือเก่าอยู่สิบ่แม่นสิปลูก
เออแม่นยังสิไว้คือเก่าแต่ว่าเฮาสิเพิ่มเติมก็คือเอานั่นเอานี่มาแง้มใส่เฮือนเนาะให้มันแบบบ่เป็นดินที่ว่างเปล่าเนาะทุกคน
กะสิประมาณนี้เนาะทุกคนกะ
แม่น
คลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูก็ต้องขอขอบใจเด้อที่รับชมมาจนแต่ต้นจนจบเนาะ
คลิปนี้เราก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
บ๊ายบาย